จงจริงใจเนาะคือพี่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วในการเล่าเรื่องในการสื่อสารเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าว่าเราเล่าเรื่องอะไร หรือว่าเราพูดมันออกไปยังไงอ่ะพี่รู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือว่าเราจริงใจกับเรื่องนั้นไหมคือบางทีต่อให้เรื่องมันไม่มีอะไรเลยอ่ะถ้าเราจริงใจกับมัน ถ้าเราซื่อสัตย์กับมันจริงๆอ่ะ พี่ว่ามันก็ทำงานกับคนฟังหรือว่าคนที่เราสื่อสารด้วย ในยุคนี้บางทีมันยากเหมือนกันเนาะที่เราจะจริงใจกับอะไรบางอย่าง มันมีกรอบมันมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าถ้าเราจริงใจหรือถ้าเราเป็นตัวเองเกิน เราจะดูเสล่อไหมเพื่อนจะไม่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ว่าสุดท้ายแล้วอะจริงๆอะมันยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่เว้ยความจริงใจนี้เนาะก็เลยอยากให้ทุกคน keep in mind ไว้ว่าอยากให้จริงใจกับเรื่องที่เราเล่า แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้จริงใจคือนอกจากจริงใจกับเรื่องที่เล่าแล้วอยากให้จริงใจกับตัวเองด้วยสี่ปีจากเนี้ยมันจะมีหลายจุดมากที่น้องรู้สึกว่า เชี่ยเพื่อนแม่งทำสิ่งนั้นว่ะกูต้องทำไหมวะเนี่ยจริงๆเราไม่ได้อยากทำนะแต่เราก็ต้องฝืนทำถ้าเป็นไปได้แล้วกัน ก็อยากให้เราแบบคุยกับตัวเองเยอะๆว่าเราทำสิ่งนั้นเพราะเราอยากทำจริงๆไหมหรือ มันอาจจะมีสิ่งที่เราอยากทำแต่เราไม่กล้าทำเพราะว่าเรากลัวเพื่อนมองไม่ดีกลัวว่าคนอื่นจะไม่โอเคกับมันอะไรเงี้ยอยากให้ก้าวข้ามมันให้ได้แล้วก็จริงใจกับตัวเอง เพราะว่าเราก็มีเวลาในมหาลัยแค่สี่ปีเนาะก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มาคุยกับน้องๆครับ